มาจับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมา
อืม
อันนี้ไปไหว้เจ้าพ่อขุนด่านได้หวยมาบ่
อืม ได้กี้นี่
เหรอ ฮะ
นายนายจับได้กี้นี่
อ๋อลูกชายจับให้เหรอ อืม
จับหลีก ห้าใบเลย
เมื่อกี้กราบเจ้าพ่อขุนด่านแล้ว
ครับ
เหรอได้ขอโชคแกไหม
สอง
ขอเหรอ
<laughs>
<laughs> รางวัล
ไม่เคยได้มาเลยผ่านตลอด
อ๋อไม่เคยได้มาผ่านตลอด
คนก็นี่คอนบุรีแต่ไม่เคยได้แวะมาเลย
อ่า
ทำธุระเสร็จก็เลยมีเวลามา หน่อยห้าใบแบ่งไหมเนาะนี่
มาจากไหนครับนี่
ห้าใบ ไม่ได้แบ่งครับผม
เท่าไหร่นี่
เจ็ดร้อยครับห้าใบสามสิบบาท
โอ้ทะเบียนบุรีรัมย์มาจากบุรีรัมย์พุ่นนะ
แต่ออกออกอยู่นี่แต่ว่าไปขึ้นทะเบียนอยู่บุรีรัมย์
อ๋อออกอยู่นี่ไปขึ้นทะเบียนบุรีรัมย์
ออกมาโคราช
อ่าครับ นี่นะฮะ ผู้ ที่จะโชคดีรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
มาสักการะเฉพาะคุณด่านครับวันนี้
มา ทำคลิปเลยทำคลิปไปลงไหนเนาะ
ทำคลิป
อ่า เดี๋ยวจะ มาลุ้นว่าเขาจะโชคดีได้หวยอะไรไหนขอดูหน่อย
สิบแปดล้านนะ <laughs>
ขอดูหน่อย โอ้โหสิบแปดล้านนี่ฮะท่านผู้ชม เลขอะไรโอ้ห้าเก้าสอง
จ้ะ
หกเก้าสองโอ้เก้าสองนะครับ
สองหนึ่งเลย
พี่ลอตเตอรี่
ครับผม
อืม ขายอยู่ตรงนี้ประจำเลยเหรอ
ครับผม
เหรอ
ครับ
ขายกี่ปีแล้วตรงนี้
เพิ่งจะขายได้จะพอปีแล้ว <laughs> ก็เมื่อก่อนก็ขี่จักรยานขายไป
จะพอปีแล้วเนาะ อืม
ขี่มอไซค์หลังๆก็มาก็ขี่มอไซค์
อ่า
ขี่ไปขี่มาก็ขี่ ก็เลยมาจอดจอดขายเล่นอยู่นี่แหละ
มาจอด ขายเล่นอยู่นี่
เออมันก็พอได้อยู่ก็เออก็เลยมาตั้งที่แรกเป็นร่มก่อนร่ม
เออ ครับ
ร่มมาตัด
อ่า
นี่ก็เลยเออมันก็พออยู่ได้อยู่
เออ
บ้านเราก็ไม่ต้องเช่าเพราะว่าบ้านก็อยู่ข้างใน
ครับ
ก็มาขาย ก็ไม่มีโควต้าอะไรเขาเราก็ไปรับที่เนี่ยหลังยาโม
อ๋อหลังหลังแม่ยะโม
ครับผม
แล้วก็มาขายตรงนี้
ครับ
ตรงนี้จุดเอ่อเอ่อศาลพ่อขุนด่านเนาะ
ครับผม
อำเภออะไรก็ตรงนี้
อำเภอโชคชัยครับ
โอ้ตรงนี้อำเภอช่องชัยเนาะ
ครับผม
ใครผ่านไปผ่านมาสักการะ
ครับ
ก็แวะมากราบไหว้แล้วก็
ครับ
ขอโชคก็มาซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้
ติด ครับติดไม้ติดมือไปลุ้น
เอ่อ
<laughs> ลุ้นแล้วไป
มีคนถูกมีคนถูกเขาถูกเขาได้ถูกแล้วมาได้มาเรารู้บ้างว่าว่าเขาถูกเอาอะไร
ก็มีจนก็ไม่ค่อยถูกหรอกเพราะว่าจะมีพวกสองตัวสามตัวเงี้ยครับมันมีอยู่แล้วไง
อ่าถูกสองตัว เออมีรางวัลที่หนึ่งไหมถูกไหม
ยัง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 ไม่มีเลย
ยังยังเนาะ
ยังเพิ่งจะขายได้ปีเดียวแค่
เอ๊จะเป็น จะเป็นงวดนี้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ
<laughs> เอ อก็ฝากใครผ่านไปผ่านมาก็มากราบสักการะเนาะ
ครับได้ครับ
เจ้าพ่อเอ่อ
ขุนด่านครับ
ขุนด่านเนาะ
ครับ
เส้นทาง
ราชสีมาโชคชัยครับ
ราชสีมาโชคชัย
ตั้งอยู่ด่านด่านเกวียน
อ่าด่านเกียนแล้วก็แวะมาอุดหนุนอ่าลอตเตอรี่พี่อะไรนะพี่อะไรนะ
เทพาครับ
พี่เทพาเนาะขายอยู่ตรงนี้
ครับ
เอ่อใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมาอุดหนุนนะฮะลอตเตอรี่ขายแพงไหม
ก็ใบละร้อยกับเขานั่นแหละเพราะว่าเราไม่มีบัตรโควต้า
ใบละร้อย อ๋อเราไม่มีบัตรโควต้านะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาสนับสนุนพี่พี่เขานะครับอยู่ตรงนี้ประจำนะครับจะจวบปีแล้วฮะเพื่อท่านจะโชคดีเจ้าพ่อคนด่านให้ประทานให้ท่านได้รางวัลที่หนึ่งนี่นะแผงลอตเตอรี่ของคุณพี่เขานะครับอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนปั่นจักรยานขี่มอไซค์นะครับรู้สึกเหนื่อยก็เลยมาปักหลักขายอยู่ตรงนี้นะครับมาช่วยอุดหนุนได้นะฮะโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับ